สบายดีพี่น้องสบายดีตอนค่ำๆตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านเจอัมมาลาอยู่ค่ะยังไม่ทันได้กลับหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เมื่อนี้ก็ยังบ่ทันได้กลับค่ะยังมีฉลองกันต่ออยู่นิดหน่อยนะคะวันนี้วันอาทิตย์อาจจะมีการ เห่าหอนอยู่บ่วะ
บ่แน่ใจ
หลังจากกินเสร็จอะไรผู้อันรับเมาล้างถ้วยล้างจานในงานแต่งก็มีอยู่สามสหาย <laughs> สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง
แผนกล้างจานบ่ <laughs> ซุ่มนางเบิ้งกับนางเบิ้งอยู่คือเจ๊ เดี๋ยวไปเบิ้งซุ้มเจเจเพิ่นอยู่ทางใดกันนะคะพี่น้องนี่เปิดเพลงเบาๆฟังไปพร้อมนะพี่น้องเอ้ย ขับกล่อมนะคะ ฮะ เออท่วมรถล่างให้คอยเลยรถนะ
ยอมย่างแม่มันนะ
คอยว่าท่านได้ล่างอยู่พอดีแล้วล่างกี่ฝุ่นเกาะมือนี้ไปเบิดมือ
ท่วมบ่ท่วมยางแม่
สบายดีเอ้ยบุญกินข้าวอิ่มแล้วบ่ เตรียมใส่ชุดนอนเลยเตรียมสินอนแล้วเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพียเพียเพียมาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะอุ้ยท่านประธานยังนั่งเจิ้นเทินอยู่นะคะ เพิ่นยังบ่ทันได้ไปบรรทมจ้า
คุณลูกเมื่อบ่เมื่อส่งกับบริบรรทมนะ
เออเราเรามานอนบ้านบ่
บริเมื่อแต่ผู้เดียวเจ้าเจ้าค่ะ ไปหาเป็ดตาไก่เพิ่น
<laughs>
ตอนนั้นเพิ่นออกมาเพิ่นคนเป็ดกับไก่เพิ่นออกมานำ
แล้วคือสิคนเมื่ออีกแล้ว
เพิ่นบ่ยอมรับของเพิ่น
อ๋อแล้วจะเอามาเลี้ยงอยู่บ้าน
ส่วนของเพิ่น
เออที่เราจมว่าอันแมวกินของเราเบิด <laughs> บ้านมันเบิดจังสิเอาเมื่อมาแม่ นี่ล่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะหญิงเจเจ
สวัสดีค่ะ
กสิมีรวมสลองกันจิบจิบนะคะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุสุขคนจ้าข้าจะขอฝากบรรยากาศไว้สักนิดนะจ้าฝากติดตาม้ฝากกดไลค์
โออิชิอิเชอร์ โอ ยไปอับไป
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะคะ
ไปนอนจ้าไปนอนเชิญไปนอนค่ะเชิญไปนอนค่ะ
โอ้ย วันนี้อำรากะนี่แหละต้อนรับโมโมบริต้อนรับแขน น้ำดอกน้ำดื่มนะคะ
จ้า เอาคือมีผู้ชายใส่ล่ะ เอาเท่านั้นบ่สู
เอาอีกแล้วเป็นยังไง
เอาแม่นบ่
ฉันฉันเอาผู้ชายมาถวายหมู่ฉัน
เอามันสิคู่กันบ่หญิง
กินน้ำกัน
แม่นบ่
ของมันหายาก
โอ้ยมันสิแบ่งปันสั้นปันส่วนกันจังใดล่ะ สิแบ่งสั้นปันส่วนกันจังใดล่ะมันสิตกลงกันบ่ลงรอยได้กูว่า
ส่วนกลางส่วนบนส่วนล่าง
นั่นพกระเทยพันพีดกันย้อนซะอีห่านี่เอามาบ่ครบ
เอาเอาคนละไข่สำหรับ
<laughs> เอามาเบิ่งอันแผนกครัวอีหยังอยู่อีบ่
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า ย่างเป็ดต่อพี่น้องเอ้ยเอ็นเจซีไปทางใดน่ะเป็ดตายทั้งนั้นนะคะเอออันนี้คือมือสังหารโหด <laughs> เป็ดเออเจซีไปทางใดเลยเป็ดตายห้าทั้งนั้นเพราะว่าเอ้าทางไหนคือบอกเขามาเหรอเฮ้ย เฮ้ยมันคือบ่อันเชิญล่ะ
โร
ไปนะแม่
ยาย
เอาคือว่าพ่อใหญ่
มาเซิร์งหมู่ข่อยแน่
อ้าว
เอาในได้สนะ
คือคือบ่เชิญเจ้าของเฮือนก่อน <laughs>
โอ้ยมันลูกก็บ่ค่อยดีเธอ
เอาให้เพิ่นทางเข้ามันย่อน
ให้มันเข้าอู้บ่
เออ ไปไปไปเอิ้นเพิ่นมา กูบอกให้เอิ้นเข้ามาพี่กูบ่ได้ไปกินข้างหัว อีนี่ <laughs> มึงอย่าเอาท่ายากอีกแล้วบ่ เออเด็กน้อยเพิ่นเข้ามาซะ
มาโทษ
<laughs>
เอาเธออยู่เฉย
มีแต่แพ้กองยาเขาสิป้อน
เออ อุกอ่างทางใจอ่ะอ่ะนั่ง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 เฮาก็สิมานั่ง
ยังแต่งอะไรขมังนะ มีหุ่นไม่ใช่ว่าสิบอกว่า
นั่งจิบจิบเมามอยกันฟังเพลงสบายสบายอุ้ยอยากฟังใหม่อีกเด้เพลงนี้มันเข้ากันนะ
มีข่าวข่าวเอาที่ซ่อมคออยู่ได้เพราะว่า
แม่นบ่
สิบเก้าใกล้จะมาฮอดแล้วเพราะว่า นี่ผู้ใดร้องเพลงบ่เป็นสิบเก้านี่ตัดออกเลยค่ะ
คุณแม่คุณแม่ก็จะเมื่อ
แม่นบ่
ตัดค่าโตเลยค่ะ
แล้วค่ะคุณแม่เมื่อแล้วนะคะ
เออเบาเอื้อเบาแป๊บจังซี่
อ๋อไผสิมาส่งแล้ว
ขี่รถเปิดประทุนเมื่อค่ะ
โอ้คุณแม่จะเมียแล้วค่ะ คุณแม่จะเมียแล้วใช่ไหมคะ
เมื่อกันเด้อเมื่อนอนได้หนาว
โดยโดย นอนหลับฝันดี ลมกับโห้ยๆเลยพี่น้องเอ้ย เด็กๆกันเล่นยังกันอยู่ทางน่ะบ่
ลมโชยมาพัด
เด็กๆมาสวัสดีป้าลุงเร็วๆ
ถึงรักครั้งก่อนนั้น
พวดพวด
สบาย
โดยสบายดีมามามาพี่น้องเอ้ยมาร่วมสลองมาร่วมยินดีกับเจอมราฉลองไอ้ได้พินซื้อๆไปก่อนนะคะพี่น้องเอ้ยเงินมาทีหลังค่ะค่ะเออ
อย่าว่าหลายเทื่อตอนเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าบ่เสื้อกระสร้างเนาะเจ้าค่ะเนาะ
แมน บ่เสื้อก็ต้องเสื้อล่ะค่ะร้อยสามสิบสามค่ะจุดสามสามนี่
จริงๆนะยอดเงินน่ะมันหลายอยู่แต่ว่าเขาก็บอกยอดไม่ได้เพราะบางทีมันก็
<laughs> แมน
ปกป้องเจ้าของไปนำมันอันตรายกับตัวเขาพ่อ
เนาะน้อยภาวา
ก็ถือว่าหลายพี่น้องหลาย
ที่เปิดเผยทุกอย่างนะเนาะ
มือดีขึ้นดีผัดว่าเข้ามา
แต่ว่าอันนี้เปิดเผยจริงๆเลยนะคะร้อยสามสิบสามเหรียญนี่จริงๆค่ะ
แต่ว่าเงินมันหักกับข่าวร้อยสามสิบสามว่ามันเป็นระบบการตัดของเขาหรือบอกเขาก็บอกแน่ใจแต่
เออ
แต่พี่น้องว่าโอ๊ย
อาจสิเป็นบัญชีลาวธนาคารลาวเฮาอาจสิเป็นแบบนี้
ยอดวิวบักหลายก็ได้แค่ไอ้สิบสามร้อยสามสิบสามแบบมันบอแมนพี่น้อง
ค่ะมันยังไม่มีแค่ไม่แค่นั้นค่ะมันจะต้องตามมาเยอะๆ
มันคือเป็นยอดที่เพิ่นตัดมาให้ล็อตแรกเขาไม่รู้ว่าเพิ่นตัดแบบใด
ที่จริงฉันก็อยากได้หลายพูดแล้วฉันจะไปเอาบ่ฉันลง
เออ
<laughs>
ทุนมาเท่าไหร่คะฉันจะไปเอาบ่แค่ร้อยสามสิบสามเหรียญคะ
เอาเลี้ยงกัน เลี้ยงกันไป
ปีนต้นไม้
โอ้
เกือบตกตายมาหลายเทื่อแล้วบ่
ยเสี่ยงตายโทรศัพท์กับพังสามเถื่อสี่เถื่อค่ะ
เกือบเฮ้ย บตกต้นไม้ขาตายเลยไม่ได้ใส่เงินบุญหัวแล้ว
<laughs> ดีใจนะว่าข้าจะดีใจป๊า
บตกว่าบูว่ามันจะไม่ได้เอาใส่
ดกูว่า
ใช่หรือเปล่า
เงินซะ
อันมือกล้องฉันก็โอ้ยตกลงหันจะบริรับกันเงินยูทูบฉันเนาะอันเพื่อนหันกับมันก็มันก็ว่าฉันอ่ะโอ้ยระวังแดดตอดตัวเจ๊แตกตอด
มึงขึ้นก้อนโกกบักขามแมงบงกาบนะบ่
โต๊ะบักค้ามันกกนั่นบ่
เออ
เอามึงคือกล้าขึ้นมึงนะมึงคือบ่กล้า
เอา กั้นใจเสี่ยงเอาห้ามึงยันตายก็กั้นใจ
<laughs> แต่ก็คุ้มอยู่นะเออ
บัดมือนั่นบัดอันคืนเอามาค้ามพัดญาติอันโบกบ่มันนี่มันคืนว่าสั่นบัดนี้
อ่า
รับตาคืนเลย ฉันสิจับมึงได้ฉันก็แย่งเบิ่งมีเมียงบ่ง
<laughs>
บ่
บกกาบจังยาน
กาบในกกบักคามเนอะ
ระวังแตนกับแมงบงนะสัญญาณแมงบงนะคะแตนให้ตอดไปเลยค่ะตอดฉันไม่ได้เข่านะคะ
แขก แขก <laughs>
นางนั่นนานางหน้านะนางงัวยังอายนะจ๊ะขอบอกเออ
แขกที่มาร่วมยินดีกับบ่ได้มีอื่นไกลดอกพี่น้องมิตรญาติพี่น้อง
แตนกระตอดผ่าน
ในเฮือนใกล้ๆนี่แหละจ้าญาติพี่น้องคุณหน้าคุณตาประจำนี่แหละเออ
แต่ไม่พอ
แต่มันก็คุ้มนะหญิงฉันว่าเออก็สี่ห้า หกวิวหมื่นนะนะ <laughs>
อุ้ยเนาะโอเคอยู่นะวิวนั้นน่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ใช่ สี่หมื่นกว่าแล้ว
แม่นบอก
เออ
ป้าซาตูหอดแสนเด้อ
ค่ะ
อืม
ฉันว่าอันจะแม่เพิ่นดีใจค่ะดีใจอยู่ปะคามเพิ่นตกลงมาหาแล้วไปคุ้มนะคะฉันว่า
เฮ้ย เฮ้ยคันมึงทำทาน ตะแลดลงมาจากปลายขาแมงก็สิปังคัก <laughs> แต่ว่ามึงอาจสิอาจสิบ่มีชีวิตอยู่
<laughs>
นั่นแหละจังหวะน่ะ
อันเมื่อดีใจนะบริไพหูนะคะเขางงขี่กันอยู่เขาเกี่ยวข่าวอยู่
อ่า บ่ได้บอก บ่ได้บอก
ก็อีนี่ก็มันเป็นที่แม่ยังเนาะมันแหกปาก
จักแล้ว
เป็นบ้าเลย
ว่าโทอยู่เออ
จักแล้วจักว่า
<laughs> อันเพิ่นอันโดดลงน้องน้ำมันนะสุ
ดีแต่ต่อเพื่อนมาเสียบใส่ฉัน
เว้าอยู่ว่าโดดลงต่อเพื่อนมัน
ก็
จังนอนแล้วมันสิเหยียบเพิ่นน่ะ
แต่ว่าอันขั้นไปโดดลงอันไหหน้าอันหญิงเฒ่าเพิ่นมันไหหน้าอันผูกงัวใส่ได้เฮ้ยตะกี้จากเงียวมัน
เฮ้ยต่อต่อต่อ
แม่
<laughs> เหม็น
ต่อหัวเลย
อันนั้นเพิ่นเสียใจ
นางจะเป็นบ้าจูฝนตกมันน่ะนะ เกือกเท้าเกือกอาจารย์เกือกให้เกือก โอ้
เอาเนาะ
เกือกอาจารย์
เรื่องของเรื่องน่ะฉันเมาอันโออิชิมื้อนั้นน่ะ
เฮ้ย ลงทุนมาได้ค่าตัวเท่าไหร่
โอ้ยได้อยู่
จากวิว
กะกะนั่นของนางอยู่ใดพี่บ้ากะ
ได้คุ้มค่าตัวอยู่บ่
ก็คุ้มอยู่
เออกะคุ้มอยู่ใด
อ๋อก็คุ้มก็เฮ็ดต่อไป
สำหรับฉันนะแต่คนอื่นอาจจะบ่คุ้มแต่สำหรับฉันก็โอเคอยู่
เออกะคุ้มและซ้ำนะเออคันฉันบ่บอกนะเธอกะบ่ได้ได้ปานนั่นเออ
เธอกับ โออิชิคืนหัวค่ะ
<laughs> เออสู้
ว้าวกับตัวลิ้นพันกันเนี่ย
กูหัวจนเจ็บเบิดใส่หัวนางนะ
โออิชิ
เออ
เฮกัด ตาตุบตาปูตาบวมคอยสหาวลิตโออิชิจ้ากินแต่ยำต้มไก่จ้ะพี่น้อง
บ่ได้ บ่ได้เล่นเออกินแต่น้ำต้มไก่ต้มเป็ดน่ะนั่
เออถ้าต้ม
<laughs>
งมักใจ
ไก่เดี๋ยวนั่งหูดปืดหูดปืด
เออ
ไอ้อาสูบเฮาก็สูบเพื่อสุขภาพนั่นล่ะ
เออ
หัว เออ
ถ้ากินเขาก็กินเพื่อสุขภาพมาสิ
อ่ากินเพื่อสุขภาพเลยพี่น้องเลยกินเพื่อความบันเทิง <laughs> กินแล้วมันม่วนนี่แล้ว
นางไม่ได้ติดหรอกค่ะแต่ในกระเป๋านางน่ะไม่ได้ขาดค่ะ
<laughs> บ่ได้ติดได้ล่ะใจโสดไปว่า เออ
ปลูกเองไปแล้วบริซื้อ
ปลูกเองหากปีนี้บ่ได้ปลูกเตอามาลาปลูกแล้วก็แล้ว
ปลูกเพื่ออยู่
เนาะ นางปลูกหลายอยู่เฮ้ย
<laughs> พอแต่ละปีก็มาเอาน้ำเพิ่นนี่แหละ
ตำรวจมาหอบกับหารกันเด้อ
อ้าวบ่เลว
เฮ้ย
บ่ได้จักนะ
คิดดีแล้วให้มันปลูกผู้เดียวนั่นเอาละปลอดภัยไปก่อนเออยังกินแล้วมาเอาขยับโดนแล้วกะอัพยูแล้วแต่มึงกูไม่รู้นำ
<laughs> บ่จัก ไม่รู้นะบ่
ฉันไม่ได้ปลูกไว้ตี
ค่อยมันค่อยบ่ได้เป็นคนมักปลูกปานนั้นเจ๊อำมาลาล่ะเราปลูกทุกอย่าง
ปลูกอันให้พี่เขาชูไปกันแล้ว
อ่า บ่ดอกเรื่อง
อาสูบให้เบิ่งดูเพราะว่าสูบบ่เป็นนั่นเด้
เอาผู้ชายน่ะคือบ่นั่ง ทำไมคุณถึงไม่นั่ง เออมันเออคุณฮ้อนเหรอ <laughs> สงสัยคุณจะฮ้อนแล้วคุณเลยยืนตากลม โอ้ยฉันก็เว้าหลายก็อยากคอแห้งนะหญิง
น่ะ มาทอดโออิชิเดี๋ยวบ่
ก็แห้งก็กินน้ำมูบ่ได้ดอกกินแล้วก็เข้า
จังว่าบ่ได้ใส่
เนาะ
ลงบอกลงบาน
โออิชิแล้วมื้อนี้
อยากกินน้ำมูกก็คือกันกินบ่ได
ใส่เฮ้ยแก้วเธอน่ะ เธอกินบ่ได้เธอต้องเอากิน้โคกเฮ้ย
ผู้ข้าเนี่ยคือสิเบิดม่วนแหละบ่จากที่แบบว่าเคยหมู่บ่กินก็ซดเอาซดเอา
โอ้ฉันเปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนโอ
เอา
เปลี่ยนยี่ห้อ
อิชิพุ่น
เออเธอน่ะส้มกันกับโออิชิเลยเธอข้อขาดเธอบ่ได้ดอก
<laughs> กินบันไดร้อนบันไดทั้ง
เอายับเข้ามาแน่เฮ้ย
ไปตั้งไว้หั่นก่อนหญิงฉันไก่เจง
เธอไม่ต้องมาเก่งใจฉันดอกเธอใส่ร้ายกูนี่อีก
อืมอ่า แม่นแต่ว่า
นั่นนั่น
ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ยห้องใส่หูพี่น้องกากๆปะวะ
เล่นลู่ๆเจริญเนาะโอ้
มันอยากมันอยาก
เออ
ต้องเข้าใจนะพี่น้องว่าเฮือนอำมาลา มีทุกอย่างหมูหมากาไก่เป็ดถ้ากินข้าวก็ต้องมีหมูมีหมามีไก่มาวนเป็น เรื่องธรรมชาติคันเอฟซีพอได้สบายเลยอำมาลาเนี่ยต้องตัดเรื่องนี้ไปก่อนนะคะหมา
จะว่าอะไรเฮ้ย
แมน
บนผ้าเข่าค่ะ
โอ้ยเฉพาะอันเฉพาะอันมาเพิ่นนี่กาอัน
ตักซิแมนจักโต
หนึ่งหนึ่งอะประมาณมื้อละสองหวดผมว่าจัก
หน้าบ้านตื่นเข้ามากาเป็ดมานอนไห้บ่ยาก
เท่าใดชีวิต ก็บ่แปลกดอกพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดนาหลายๆได้ข้าวหลายๆน่ะเพิ่นเลี้ยงทุกสรรพสัตว์ทุกสิ่งอย่างเลย
เจพล่า
อ้าวก็รวมตั้งห้าวพ่อผุนแล้ว
<laughs> เจ้ศรีน่ะก็จังว่าโอ๊ยจักสิเฮ็ดหลวงเฮ็ดหลายอิหยัง สามสี่สิบ กระสอบก็กุ้มแปดปีพู้นค่ะเพราะว่าบ่ได้กินอยู่เรือน
สมกับมันเห็ดแล้วก็ถ่ายซูมาเกี่ยวหันแหล้วมากินข้าวมันดุกระดอ
เนาะ เออ
ก็ยังว่าเฮ็ดปรับบารมี
จังว่าเฮ้ยเองน่ะก็คุ้มอยู่เวลามาซอยหมู่น่ะบ่ได้เมื่อยบัดเฮ็ดเวียกตัวเองน่ะเมื่อยเกือบแม่นตายสองมื้อน่ะ
มันหลายคนมันละม่วนเฮ้ย
เออ
เอาเห็ดเอาเห็ดอยู่หน้าเฮานะ
มาหลังเขาไปเห็นไห้เห็นนาอยู่
เอาเห็ดอยู่หน้าหนักเซิร์ชไปเซิร์ชมันน่ะคือจะเมื่อยเมื่อยบ่ได้มีผู้ใดเว้าพื้นนะมันอยู่น้ำหมู่ผัดเว้าพื้นกันอยู่เบิ
เวลาเฮ็ดแด ว่ากันเออ
ดมื้อจักแล้วยามใดจักสวยยามใด
เราไม่ได้รู้จักเศร้าเมื่อยนะ
มันก็ มันได้เว้าได้โคกันเนาะ
มาเกี่ยวข่าวอยู่เฮือนแจไผแจมันจักอีหยัง
ไม่รู้จักเมื่อยเลยเวลาเฮ็ด
คันเว้าอยู่อันในเรือนเราก็เว้ากับพี่กับน้องมันก็อีกอารมณ์หนึ่งเหมือนกันเนาะ
กับคนละแบบมันก็บ่ได้ม่วนปานนี้อ่ะนะมันก็บ่มีแนวแซวก็มีแต่เว้ากันเป็นเรื่องนั่นเรื่องนี้ไป
เออ
แต่แรกคือบ่ว่า
ว่า แต่แหละ
ถามหาผัวรวมนั่น
เออ แน่เว้าแล้วก็ว่าแล้วก็สิ
บอก
บอก
ว่าว่าเด้อ
แล้วเพิ่นบ่มาเพิ่นบ่ว่างมั้ง
ตะเวนพุ่น
เพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วค่ะพี่น้องขา
ตัดข่าวเพิ่นอาจจะเมื่อยก็ได้
เออเพิ่นอาจสิเมื่อยเด้ออย่าว่าซั่นว่าซี้นะคะถามมาก็สิตอบแต่ตอนนี้เลย
นางวันนี้บ่ไปกับพวกนางมีงานอยู่ว่าแล้วก็เฮามามีงานไปหาไปเฮ็ดบุญน้ำเนาะ
แม่น มื้ออื่นก็เฮาก็สิบ่ว่างอีกแหละ คันว่าอยากไปซอยเพิ่นขนข้าวฮื้อข้าวก็เพราะว่ามีแต่โอ๊ยโอ๊ยฉันน่ะฉันฉันขอถอนโตเด้อฉันบ่เป็นเมียเพิ่นแล้วแหละ
เพิ่นเอาไปลงทาน
<laughs> ให้นะใหญ่โพดโพ
หน้าโพดหน้าโพเนาะ
อืม
จะมาเห็ดหลาย
ยกให้อำมาลาซะเนาะเฮ้ยจะได้คู่กันหน้าลายคือหน้าลายเนาะ
เออ หน้าหลายซ้ำกันตายแล้ว
แล้วจังหวะนั้น
เฮ็ดไหนแต่นี่
ห้าเกี่ยวนะคะสุตาย
ปีหนึ่งพอดีนะเพื่อแล้วหน้านะ
หาลายนะสุตาย
สู้ตายค่ะ
ค่ะดำหน้าผัวแล้วก็มาดำหน้าเมีย
สู้ตายจะได้นั่งนั่งยันปัวนางเมื่อยนั่ง
หากใครอยู่เพิ่นวานทางน่ะเพิ่นวาน
คันปัวกายย่างกสิบซื้อ
ผัวก็ได้บุญคือเชิงอ่ะจะว่า
<laughs> จักมึงสิวางอิหยังเฮ้ยผัวกับผัวซื่อๆ
มันก็เบิดหวังแล้วนะ
พูดผู้ใด เฮ้ย
มีแต่ซอยทุกสิ่งทุกอย่างพอบ่ให้บ่ได้เชิง
มึงก็ตามแต่งนั่นแน่
เลี้ยงไว้ มึงน่ะบ่เก่งคือกระเทยเฒ่า
เจอำมาลาเพิ่นเลี้ยงทุกอย่างพี่น้อง
เห็นว่านิ่งๆนี่ห่วย
ขนาดลูกหลานเพิ่นว่ายังเลี้ยงไว้กินบาดเฒ่า
เฮ้ย ในเมื่อผู้ชายมันกินยากกินเย็นเขาก็กินกันเอง
โอ้ย
เฮ้ยมันกินไก่ซีเลยเนาะ
มันสิบ่ได้เป่ายิงชุบเว้ย
อุกอ่างได้สู่
เมื่อนี้ไผขึ้นมื่ออื่นไผลงบ่
สู้กันสิเบิดหนทางปานนั้นบ่
เลย
สิบ่มีปัญญาปานนั้นสิมากินกันเอง
อันนี้ตะปูนหนุ่มสิแข็งเฮ้ย
เออ
บ่ถือจับโยนบ่
<laughs> อย่าคือแบบว่าเพิ่นเขาใส่กุญแจเขาเอาหัวงูเห่ามาฝังกระไดบ่ฮู้อะไรนี่ล่ะ
แตง เรื่องตำแตงเนี่ยพุทธนัดที่สุดคือนี่เธอเถ่ามักแห้งตำแตงเมื่อละหาโคก
<laughs> หวายของแท้ค่ะ เล่น
นาหูทักษะเด็กนางมีทักษะในการตำแตง
<laughs> เอาแล้วเฮาน่ะตกลงว่า
กับอะไรจะพูดเรื่องทักษะตำแตงต้องทักมาหาเธอเท่านะคะ
สิมีแบบ ซ้อมน้ำอยู่บ่นี่นะ
ตำจะได้จังแสบ
สิมีซ้อมอยู่บ่
มีอยู่
ซ้อมลอยกระทงอยู่บ่
ที่ซ่อมคอเนี่ยจักหน่อยเพราะว่า
เออพี่น้องคะ
เดินบ่
ฮอตมือวันที่สิบเก้าเพราะจะได้แบบ
กะ
มวนแน่
เนาะสิได้ซ้อมซ้อมไว้เพราะว่าเอิ้นมันมันมา
จวดนอน เออนางงามลอยกระทงบอกเขาแห่สังขารบอกเฮ้ยเนี่ย
แห่ <laughs> เองสังขาร
ลอยกระทงบ่ได้มีแห่มีแต่ประกวดบ่มีสงกรานต์
บุญแต่มัน บุญแต่มันบ่ว่าแห่ซากศพนั่นแหละเออ พี่น้องค่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะและซุมเฮาก็สิ ฉลองกันไปนิดๆหน่อยๆอาจสิบ่ดึกปานใดบ่ฮู้จังใดนะคะ
คันเห็ดกระทงว่าไปลอยอยู่สระ
เออให้กระทงมาประกวด
เนาะ อ่ะๆๆพี่น้อง
กินแล้วกระทงอ่ะ
อำลาพาจากนะพี่น้องค่ะ เอาเดี๋ยวเป็นดื่มไปจิบๆไปแล้วก็อาจสิซ้อมเลาะซ้อมคอในจักหน่อยพี่น้องเอ๋ย จังได้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะมาเป็นกำลังใจให้พวกนางๆแล้วก็มาร่วมร่วมยินดีกับเจอัมรานะคะสลองพินค่ะเงินยังว่ากันอีกทีหลังนะคะเดี๋ยวนางอาจจะมีสลองอีกใหม่อีกก็ได้เออเออรอติดตาม
งานต่อไปงานแต่งเจ๊เจี๊ยบจ้าพี่น้อง
เอาอีเลยบ่
อีกแล้วได้
เล่าเด้อเล่าเด้อบ่
ทัก Messenger ไปเอาซองเลยแต่ละคน
เล่าเด้อพี่น้องเล่าเด้องานแต่งเจเจี๊ยบ
แม่น
งานแต่งกระเทยเฒ่า
ร่วมความยินดีตบมือ
ป๊า ดนางสิได้ตกคานแหละพี่น้องหลังจากคล้องคานมาโดน
บอก
หลายฝ่าลาปี
แต่ว่าเออฉันอายเลย
พบกันตอนเฒ่า
เฮ้ย ยังมีอย่างเสย ยังมีอย่างเสย
พบกันตอนห้าสิบกว่า
อ่ะให้กันให้กันให้กัน
<laughs> บ้าอีนี่เอาเกิบนั่นให้กัน <laughs> ไปแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าสบายด
สวัสดีค่ะเว่าเล่นเว่าหัวไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ี
เราอีหลีนี่แหละ
อ้าว